สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเบสช่อง BestTime วันนี้เบสได้รถหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นการแข่งใส่เสื้อนะครับ เบสรีบจัดเสื้อเทพขาดเลยครับทุกคน ประเด็นคือตอนนี้เบสยังกลับเสื้อไม่เสร็จเลยครับ ตอนนี้เบสกลับอยู่นานแล้วครับ ผมยังกลับเสื้อไม่ได้เลยเพิ่งจะมาใส่เสื้อได้ก็ตอนคนอื่นเขาใส่กางเกงกันแล้วนี่ครับ ยิ่งรีบมันยิ่งช้าครับ ตอนเบสจะไปโรงเรียนใส่เร็วเชียว แต่พอมาถึงนี่รู้สึกว่าตื่นเต้นมาเลยใส่ช้าแบบแปลกๆ คนอื่นเขาใกล้จะเสร็จกันแล้วครับ เบสยังติดกระดุมอยู่เลย เกมนี้นะครับ ถ้าใครเสร็จก่อนให้ยกมือนะครับ เบสยังไม่ทันใส่กางเกงเลยครับ คนอื่นเขาจะเสร็จกันแล้วอะ ตอนนั้นเบสเห็นคนอื่นเขาเสร็จ เบสก็ยิ่งลนลานเข้าไปใหญ่เลยครับ ติดกระดุมผิดเม็ดบ้างหรือเปล่าเบสก็ไม่รู้นะเนี่ย คนอื่นเขาเริ่มใส่กางเกงกันแล้วครับ เบสยังจัดเสื้อไม่เสร็จเลย และที่สำคัญกว่านั้น เบสยังไม่รู้นะคะว่าชนะและจะได้อะไร กว่าเบสจะใส่กางเกงก็มีคนเสร็จไปแล้วครับ3 คน เพื่อนๆครับ ตอนที่เบสใส่กางเกงเป้าเกือบแตกครับ เบสเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ซิปเกือบหลุดออกจากกางเกงครับ เดี๋ยวพี่เขาจะให้ไปเลือกรางวัลแล้วนะครับ เขาจะให้ไปทีละคนเลยครับ เบสเลือกเป็นรถนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเบสจะให้เพื่อนๆทายนะครับว่ามันคืออะไร เบสมีเวลาให้5 วิครับ เสร็จครบทั้งหมดแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้รางวัลเป็นอะไร
มันก็คือรถคันนี้นั่นเองครับ เป็นกล่องดินสอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในมันเป็นไง ข้างในถ้าเรียงสีให้เรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็น2ชั้นนะครับ ก็สามารถใส่ของได้เยอะในทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับเพื่อนๆ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการที่เบสพามาดูรางวัลที่เบสได้จากกิจกรรมที่เบสทำ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นกิจกรรมที่ไหนอีก ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นนะคะ เผื่อจะได้ของดีๆแบบเบส แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามเบสด้วยนะคะ ถ้าผู้ติดตามถึง 10,000 เบสจะได้ของเซอร์ไพรส์จากแม่ด้วย เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามถึง 10,000 แล้ว เดี๋ยวเบสจะทำคลิปให้ดูครับว่าเบสได้อะไร